สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับซีรีส์นะคะแนวอิงประวัติศาสตร์บางเรื่องเนี่ยก็จะใช้เวลานะคะมากจริงๆค่ะหลายๆปีในการที่จะผ่านนะคะจากกองเซ็นเซอร์ออกมาได้ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ The Gate of Xuan Wu ค่ะเรื่องนี้นะคะก็ได้ออนแอร์แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบแนวประวัติศาสตร์เข้มข้นนะคะ <laughs> หลังจากค้างอยู่ สี่ ปีค่ะในที่สุดแล้วนะคะก็ได้ออนแอร์แล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ตอนด้วยกันค่ะจะออนแอร์ตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะปี สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียวกันเนี่ยแหละนะคะก็ช่วงไม่กี่อาทิตย์เองเพื่อนๆ สาม อาทิตย์ก็จบแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้จะออนแอร์นะคะผ่าน บี ที วี ค่ะพวกเราก็หาชมกันได้บน YouTube นะคะเพื่อนๆสำหรับเรื่องนี้ที่ออนแอร์ที่ บี ที วี ค่ะผู้ที่มาเล่นนะคะเรื่องนี้ก็เป็นดาราโอ้โหมีฝีมือค่ะคุณเหรินจงนะคะรับบทเป็นหลี่เทียนซุนค่ะแล้วก็คุณถงเล่ยนะคะสวยมากๆรับบทเป็นหวงเหอเซียงแล้วก็ยังมีคุณหลี่อี้เซียวค่ะรับบทเป็นอูซิวเจิ้นแล้วก็มีนะคะดาราอาวุโสมากฝีมือมากๆค่ะคุณจางเฟิงอี้นะคะรับบทเป็นหลี่อิ่นเหมียนค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะค้างตึงนานอยู่ สี่ ปีทีเดียวแต่ก็ยังถือว่านะคะใช้เวลาน้อยกว่าฮั่วฉือปิงใช่ไหมเพื่อนๆรออยู่ไหมเรื่องนั้นเออหวานรอนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือเปล่าเพราะว่าวีรบุรุษนะคะท่านจอมทัพท่านนี้เนี่ยในประวัติศาสตร์จีนคืออายุแบบคืออายุสั้นน่ะคือออกศึกไม่กี่ปีก็เสียชีวิตแล้วแต่ว่าเป็นศึกที่สามารถเอาชนะซ่งหนูได้แล้วก็มีเกียรติประวัติที่ดีงามมากๆเพราะว่าเป็นเหมือนกับเอ่อยังไงดีเรียกว่าฐานะเหมือนกับหลานของจักรพรรดินะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขียนเกี่ยวกับท่านฮั่วฉูปิงเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีไปไปหมดเลยนะคะดังนั้นแล้วจนป่านนี้แล้วก็ยังไม่ผ่านออกมานะ <laughs> เออมีข่าวออกมาช่วงหนึ่งใช่ไหมคะจากประมาณหกสิบแปดตอนเขาจะตัดให้เหลือแบบแบบน้อยลงมาอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ได้ออนแอร์สักทีนะคะไม่รู้ว่าโดนซ่อมไป โดนตัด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 ไปจนเหลือเท่าไหร่แล้วนะคะเรื่องนั้นก็คือคุณจางรั่วหยุนรับบทเป็นฮั่วฉูปิงนั่นเองโอ้ยหน้ายังใสกิ๊กนะคะมีดาราที่ดังๆเนี่ยในตอนนี้ดังแล้วในตอนนี้เป็นพระเอกนางเอกกันหมดแล้วก็ไปเล่นอยู่ในเรื่องนั้นเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะไม่น่าจะมีหวังไหมหรืออาจจะมีหวังไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาดูเรื่องนี้กันก่อนนะคะ <laughs> สำหรับท่านที่เป็นคอละครประวัติศาสตร์นะคะย้อนยุคแบบนี้ก็มาแล้วค่ะในอันนี้นะคะเรื่องนี้จะเป็นในสมัยราชวงศ์ชิงนะคะแล้วก็เป็นช่วงแบบในช่วงที่แบบจะเริ่มต้นของสาธารณรัฐจีนแล้วนะคะกำลังจะมาค่ะเป็นช่วงแบบรอยต่อนะคะทีนี้ในจุดนี้นะคะก็ทำให้คนจีนเนี่ยมีความตื่นตัวนะเรื่องนี้มีคนรอดูกันเยอะนะคะเพราะว่ามันเป็นละครช่วงประวัติศาสตร์ซึ่งไม่ไกลจากพวกเขาเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าราชวงศ์ชิงก็เป็นราชวงศ์สุดท้ายนะคะของทาง ศักดินาของจีนเนี่ยที่มีการปกครองอยู่นะคะ ทีนี้ในเรื่องนี้นะคะ นอกจากดาราที่หวานได้บอกไปแล้วก็ยังมีคุณเกาวานะคะ คุณเทียนหัว คุณหลี่กวงฝู คุณหมาจินหวู คุณหลี่เฉิงอี้นะคะ ก็มากันอีกมากมายค่ะ คับคั่งเลยนะคะ อีกคับคั่งค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ มีแบบเอ่อบล็อกเกอร์ของจีนรวมทั้งชาวเน็ตเขาก็พูดคุยกันในแบบเรียกว่าล้ออะแซวแล้วกัน เขาบอกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วน่าจะได้ออกอากาศในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะ เป็นคำประชดประชันนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้ สี่ ปีได้ดูแล้วก็ถือว่าเป็นผลกำไรแล้วกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลายๆท่านสังเกตถึงจำนวนตอนไหมคะ เรื่องนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ตอนนะคะ ก็ทำให้มีบรรดาชาวเน็ตบางคนก็มาถกเถียงกันอีกว่าเฮ้ยมันจะเกิน สี่สิบ ตอนได้ยังไงในเมื่อมันมีกฎใหม่มา แต่ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้ต้องนับย้อนไป <laughs> นับย้อนไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวของกฎในตอนนั้น ซึ่งก็เอามาแย้งได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเกิน สี่สิบ ตอนมา หนึ่ง ตอนก็ยังโอเคอยู่นะคะ คือเขาคงใช้กฎระเบียบในปีที่มีการขออนุญาตในการที่จะถ่ายทำแล้วก็ผลิตเรื่องนี้ออกมานะคะ ก็เลยทำให้สามารถจะออนแอร์ผ่านทางหน้าจอได้เกินกว่า สี่สิบ ตอนค่ะ แต่เรียกว่าเกินมาตอนเดียวนะเพื่อนๆ สี่สิบเอ็ด ตอนเองค่ะ แต่ก็ยังดีอะไหนๆก็ได้ออนแอร์แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ คือเรื่องนี้นะคะมันก็จะพูดถึงนะคะประสบการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ในช่วงของรอยต่อนะคะ ช่วงที่จะจบสิ้นราชวงศ์ชิงแล้วก็ขึ้นสู่สาธารณรัฐจีนนะคะ ซึ่งก็จะมีเหตุการณ์หลายอย่างที่มีความน่าตื่นเต้นนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของหลี่เทียนซุนค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินแกะสลักหยกนะคะ ของเมืองหลวงที่อยู่เบจิงนะคะ ที่อยู่เอ่อเป่ยจิงนั่นแหละ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้ครอบครองทับทิมนะคะ ซึ่งเอ่อเป็นทับทิมมรกตค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของประเทศนะคะ ซึ่งไอ้ทับทิมมรกตเนี่ยตามความเชื่อก็คือสามารถจะสู้นะคะกับพวกปีศาจทั้งหลายได้ แล้วก็มีเอ่อมีเหมือนเทพเจ้างูใหญ่หรือว่ามังกรนะคะ เป็นผู้ที่เป็นผู้ที่คุ้มครองอยู่หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในไอ้ทับทิมมรกตเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ไอ้สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นมานะคะ ความเชื่อนี้ด้วยเจตนาที่แอบแฝงค่ะ เนื่องจากว่านะคะมันมีเอ่อการถูกเขาเรียกอะไรตระกูลนี้นะคะ คือผู้ที่เป็นเจ้าตระกูลอยู่เนี่ยในบรรพบุรุษนั้นนะคะ เกี่ยวกับการรุกรานของจีนโดยกำลังพันธมิตรแปดอำนาจค่ะ มีขุนศึกเป่ยหยาง แล้วก็มีสงครามต่อต้านญี่ปุ่น แล้วก็มีสงครามเอ่อปลดแอกนะคะ ปลดปล่อยแล้วก็การกลับมาของฮ่องกง รวมทั้ง การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกด้วยนะคะ แล้วก็มีหลายๆอย่างนั่นเอง ซึ่งมันไปเกี่ยวข้องนะคะ กับการประชุมสมัชชาแห่งชาติครั้งที่ สิบเก้า ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน แล้วก็เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์อีก แปด เหตุการณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเล่าเรื่องราวนะคะ หลายชั่วอายุคนยาวนานประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นการปกป้องสมบัติของชาตินั่นเอง เรื่องราวก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะ ด้านที่สองนะคะ ที่น่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือว่านักแสดงของเรื่องนี้นะคะ ทักษะมีความจัดเจนกันทุกคนเลยค่ะ เป็นดาราคุณภาพนะคะ ต้องใช้ดารารุ่นใหญ่ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องนะคะ กับความละเอียดอ่อนในเรื่องของประวัติศาสตร์จีนเป็นเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา แล้วก็ความรู้สึกของความเป็นครอบครัว แล้วก็ประเทศชาติรวมทั้งวัฒนธรรมของชาติด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเสริมนะคะ เรื่องราวของการปลูกฝังให้คนจีนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ต้องปกป้องสมบัติของชาติเพื่อแบบว่าเรียกได้ว่ารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ โอ้โห โอ้อย่างนี้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาเขียนบรรยายเกี่ยวกับเรื่องนี้มานะคะ ทีนี้สิ่งที่แตกต่างไปจากละครประวัติศาสตร์เรื่องอื่นๆนะคะ ก็คือในเรื่องนี้นะคะ นักแสดงอย่างคุณจางเฟิงอี้นะคะ คุณหลี่เฉิงรู่ คุณสื่อฉิน คุณเกาหวานะคะ ก็มีบทบาทสนับสนุนในเรื่องนี้เท่านั้นเองทั้งๆที่เป็นดาราเบอร์ใหญ่มากๆนะคะ การคัดเลือกนักแสดงเรื่องนี้นั้นก็ถือได้ว่าแคสมาได้น่าประทับใจ คือเลือกสรรมาได้น่าประทับใจมากๆค่ะ ไม่ได้มีตัวละครซึ่งเป็นแบบพระเอกนางเอกในวัยรุ่นเลยนะคะ เป็น เป็นดาราที่มีทักษะการแสดงแล้วก็เป็นแบบท่านที่มีอายุคือรุ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะมาแสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนะคะของในช่วงนั้นนะคะ ก็น่าจะอืมเป็นอะไรที่ดึงดูดเหล่าบรรดาท่านทั้งหลายของประเทศจีนที่นั่งดูทีวีอยู่นะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่สำคัญที่หวานได้ไล่มาให้ให้หลายๆท่านที่สนใจได้ฟังในช่วงต้นนะ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือรวมมาแล้วก็มาถ่ายทอดผ่านเป็นละครให้พวกเราดูค่ะ มาถึงส่วนเนื้อหากันบ้างนะคะ ละครเรื่องนี้มีเรื่องราวค่ะของประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของศิลปินแกะสลักหยกนะคะ ของเมืองหลวงนั่นแหละค่ะ ก็คือหลี่เทียนซุนนะคะ แล้วก็อย่างที่เล่าไปคือมันมี การตั้งสมมุติฐานเรื่องความเชื่อขึ้นมา แล้วก็ตั้งว่าโอเคมันมีสมบัติของชาติชิ้นนี้นะ ซึ่งมันถ้ามีอยู่ในประเทศเนี่ยมันก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะ เพราะฉะนั้นจะต้องปกปักรักษามันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าไอ้ของที่เขาเรียกว่าเป็นอย่างเนี้ยไอ้ทับทิมหยกนะคะ ไอ้มรกตตัวเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ มีเทพเจ้าอยู่ด้วย แล้วก็มีส่วนของ การต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นคนนี่แหละค่ะ เป็นมนุษย์นี่แหละ ที่แบบว่า เอ่อตั้งอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นศรัทธาอะไรแบบนี้นะคะคือเรียกได้ว่าเป็นการกระทำเป็นการกระทำที่มีเจตนาซ่อนเร้นนั่นเองค่ะนี่จากมุมมองนะคะปัจจุบันละครเรื่องนี้นี่ก็เรียกได้ว่าได้รับความฮือฮานะคะคือได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่พูดถึงก่อนที่จะออกอากาศเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือค้างตึงมาอยู่สี่ปีนะคะแล้วก็ไม่มีการประชาสัมพันธ์อย่างอย่างล้นหลามอย่างเป็นทางการใดๆค่ะก็จะออนแอร์วันที่ห้ามีนาคมแล้วนะคะส่วนตัวอย่างนั้นนะคะก็ตัดต่อมาได้น่าสนใจทีเดียวค่ะนักแสดงเต็มพรึบหน้าจอเลยนะคะอันนี้เป็นซีรีส์ค่ะเพื่อนๆเนื้อเรื่องก็มีโครงเรื่องที่ยาวครอบคลุมประวัติศาสตร์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นจุดดึงดูดให้ผู้ชมส่วนใหญ่นั้นอยากจะดูนะคะซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงที่ออกอากาศที่ บี ที วี ถ้ายังไม่มีค่ายไหนในประเทศไทยนะคะได้นำมาทำซับไทยให้ คนไทยได้ดูกันเดี๋ยวหวานก็อาจจะเอามาเล่าให้หลายๆท่านที่สนใจได้ฟังกันนะคะก่อน <laughs> ก่อนที่จะมีค่ายไหนเอาเอามาทำซับไทยให้พวกเราดูกันง่ายๆนะคะเพราะถือว่าน่าสนใจเนาะเพราะว่าใน สี่สิบเอ็ด ตอนของละครนะคะเราจะได้เห็นถึงประวัติศาสตร์จีนน่ะครอบคลุมยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีกันเลยทีเดียวค่ะก็ถือว่าดูไว้นะคะแล้วก็รู้ไว้ใช่ว่าอะไรก็ตามที่ที่มันมีประโยชน์เนี่ยเราเหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะไปเกิดได้เนาะในช่วงนั้น <laughs> เราก็มาดูเนี่ยนะคะดูที่เขาถ่ายทอดให้พวกเราดูนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะรักษาสุขภาพกันให้ดีๆเห็นไหมคะซีรีส์บางเรื่องเนี่ยถ้าสุขภาพเราไม่ดีเราไม่มีโอกาสได้ดูเลยนะเพราะว่าดองไว้นานมากค่ะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ